ขอตังค์หน่อยค่ะ ขอตังค์หน่อยค่ะ
อะไรแล้วเดินวนไปวนมา เดินเป็นวงกลมลูก อะไรดูดิเดินเป็นวงกลมอ่ะดีไซน์
ฉันจะแย่งของเธอไปเจ้าสายไหม
จะมาแย่งของฉันทำไม พี่ดีไซน์ฉันไม่อยากเป็นอุ๋งอุ๋งแล้วนะดูสิ ไอ้ฉันไม่ใช่หมาอีกต่อไป ฉันจะเป็นอุ๋งอุ๋งไปแล้ว จู่โจมพี่ดีไซน์จัดการนั่นแหละคนนั่นแหละที่แกล้งหนู
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
และนี่ก็คือ ของเล่นอย่างหนึ่งของสายไหมนะคะทุกคนไปแล้วไปแล้วกิ้งเอ้า เอาแล้วเอาได้ไหมได้อยู่ โอ้โหอย่างไวโอ้ยไปไหน
ไอ้อ้วน
จะเป็นหมาขอทานไงเออเอาถ้วยมา <laughs> ไปแล้วไปแล้วโอ้โหอย่างไว <laughs> สายไหม มาหาแม่หน่อยค่ะ สายไหมมาหาแม่หน่อยค่ะเก่ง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  หาพี่ดีไซน์ พี่ดีไซน์ให้รางวัลนะเป็นกระต่าย งับพี่ดีไซน์เลย <laughs> งับมือเหรอ งับเลยงับตรงไหนดี
นี่นี่เราจะเอาทำการอ่ะใครอุดหนุนเนี่ยใครหิวสายไหมตอนนี้นะคะ สามารถสั่งมาได้ค่ะ ราคาสิบบาทนั่นเองนะคะ
ขนมสายไหมสิบบาทค่ะใครจะรับบ้างคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดกดกดแล้วกดแล้วค่ะ
ติดถ้วยแล้วมันติดถ้วย
เอาแล้วเอาแล้วพี่ดีไซน์แกล้ง ถูบ้านเหรอสายไหม พี่ดีไซน์เอาน้องถูบ้านนะคะ
ใช่แล้ว
โอ้โหดู สายไหม ไม่ยอมปล่อยเลยนะทุกคนโอ้โหคิดว่าพี่ดีไซน์จะแย่งใช่ไหมเนี่ย พี่คิดว่าพี่แย่งเหรอโอ้โหไม่ปล่อยเลยเหรอดูดูแล้วเก็บขาด้วยนะลูกดูขาหน้าสังเกตขาหน้าเก็บขาด้วยนะ นี่ไงเอ้ย
เอามาของสายไหม
ดู สะบัดสะบัดเนี่ยสายไหมโซนมากนะทุกคนขอบอกนะดู แต่ละวันแต่ละวันนี่แบบว่าเล่นทั้งวันอะเนาะชวนเล่นทั้งวันเลย
แล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้เลยนะแม่ทายาให้เขานะทุกคนเนี่ย
ใช่แล้ว เราจะมาถูบ้าน
สีเหมือนอื้อเลยอะ ถูบ้านค่ะสายไหมถูบ้านให้แม่หน่อยค่ะ เหมือนอุ๋งอุ๋งเลยอะลูก ดีไซน์มันเหมือนอุ๋งอุ๋งเลยอะตอนท่านอนเนี่ยอุ๋งอุ๋ง
ฉันจะแย่งของเธอไปเจ้าสายไหม
จะมาแย่งของฉันทำไม พี่ดีไซน์ฉันไม่อยากเป็นอุ๋งอุ๋งแล้วนะ ดูสิ ไอ้ฉันไม่ใช่หมาอีกต่อไป ฉันจะเป็นอุ๋งอุ๋งไปแล้ว โอ้ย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 พี่ดีไซน์ก็แกล้งฉันอยู่ได้
เอาได้ไหม กอดกระต่ายกอดกระต่ายกอดกระต่าย
ไม่หนูไม่กัด หนูจะกัดใครบอกว่าหนูจะกัด หนูไม่ชอบกัด หนูชอบกัด นี่แน่งับซะเลย
จู่โจมพี่ดีไซน์จัดการนั่นแหละคนนั่นแหละที่แกล้งหนูจู่โจมเลยจู่โจมกัดหูใช่ไหมกัดหู พี่รีบปิดหูใช่ไหม ใช่ไหมกัดหูค่ะ ใช่ไหมอ๋อเหนื่อยลูกเหนื่อยเหนื่อย
ไม่เอาแม่หมายกัดผมอยู่กำลังฟิน
โดนไปหนึ่งแงบเอาหูมาใกล้ดีนัก
หนูกำลังฟินกับผมอยู่ พี่ดีไซน์เอาหูมาใกล้หนู หนูก็เลยแงบไปหนึ่งที
และนี่ก็คือการเล่นกันในแต่ละวันของดีไซน์กับสายไหมนะคะทุกคน นี่วันนี้วันนี้เล่นกระต่ายใช่ไหมบางวันก็จะเล่นบอลบ้างเล่นถ้วยบ้างเหนื่อยแค่หนูเหนื่อยแค่ <laughs> เอาละครับจังหวะนี้ลากถ้วยไปแล้วครับทุกคน ลากถ้วยไปแล้วครับลากไปไหน ลากไปไหน
ไปไหนไหม เอ้ยน้ำ
<laughs> ไปแล้วครับดีไซน์ โอ้โหจะขึ้นบ้านด้วย โอ้โหจะเอาลากขึ้นบ้านด้วย หืม สายไหมจะลากขึ้นบ้านเลยเหรอคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะสายไหม
ขอทานขอทานขอทานมาขอทาน
ไปขอตังค์ซิไป ไปไปขอตังค์ซิ อะไรหันไปหันมา
ขอตังค์คุณพ่อหน่อยพ่อขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยค่ะขอตังค์หน่อยค่ะ
อะไรแล้วเดินวนไปวนมา เดินเป็นวงกลมลูก อะไรดูดิเดินเป็นวงกลมอ่ะดีไซน์ คืออะไรจะฉี่จะอื้อหรือเปล่าแล้วทำไมต้องเอาถ้วยไปด้วยเนี่ย